สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการส่งเอกสารของแอป Real MLM นะครับ ก็คือแอปนี้นะฮะ Real MLM นะฮะสำหรับเพื่อนๆที่โหลดไปแล้วอ่าแล้วก็ทำยอดสักได้สัก ห้าพัน คอยแล้วเนี่ย ก็ทำเรื่องส่งเอกสารได้แล้วนะครับ เพราะว่าตอนรับเงินเนี่ยจะได้ไม่มีปัญหา ก็คือกดปุ๊บก็จะเข้าได้เลยอ่าก็คือต้องส่งก่อนทุกคนครับถึงจะรับเงินได้อ่าส่วนเพื่อนๆคนไหนที่จะส่งล่วงหน้าก็ส่งได้เลยนะครับ อ่าก็ <coughs> เราก็ต้อง ส่งด้วยกันเนี่ยสามแผ่นด้วยกันอ่าก็คือแผ่นนี้เลย แผ่นที่นี่แผ่นนี้แผ่นที่หนึ่งอ่าแผ่นที่หนึ่งแผ่นที่สอง อ่าแล้วก็นี่อันที่สามบัตรประชาชนอ่ะผมจะพูดแผ่นที่หนึ่งกับแผ่นที่สองก่อน แผ่นที่หนึ่งเนี่ยกับแผ่นที่สองเนี่ยเขาจะอยู่ชุดเดียวกันเลยครับอ่าจะให้ปริ้นออกมาครับก็จะมีไฟล์ให้โหลดแล้วก็ปริ้นออกมาครับอ่าจะอยู่ในกลุ่มผมจะทิ้งไว้ในกลุ่มให้ครับ อาจจะไม่ทิ้งใน YouTube นะครับ อ่าถ้าใครยังไม่เห็นก็เข้ากลุ่มเฟซนะครับอ่าดูใต้ล่างเลยครับมีลิงก์ Facebook อยู่ฮะจะเป็นกลุ่มเฟซของผมเองแล้วก็ชาว MLM เองนะครับ ก็ให้ให้เข้าไปครับ <coughs> แล้วก็ลองถามใครก็ได้ครับหรือไม่ก็ดูที่โพสต์ปักหมุดนะครับผมเข้าไปแล้วรบกวนดูโพสต์ปักหมุดหน่อยนะครับ อ่าส่วนชุดแรกเนี่ย ชุดแรกก็คืออันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยฮะก็คือเป็นข้อตกลงต่างๆเหมือนเราทำงานนะครับเวลาเราจะรับเงินเราก็เขาก็ต้องให้เขียนสัญญานิดหน่อยฮะอ่าอันแรกเนี่ยก็เป็นข้อตกลงต่างๆอ่านก็ได้ครับอ่าแต่จุดที่สำคัญเนี่ยมันอยู่ตรงแผ่นที่สองฮะ อ่าผมเดินก่อน อ่าตรงชื่อเนี่ยครับชื่อกับนามสกุลเนี่ย อ่าตรงเนี้ยให้ตรงกับแอป Real MLM นะครับที่เราลงชื่อไปแล้วก็ให้ตรงกับชื่อในบัตรประชาชน แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือให้ตรงกับชื่อในบัญชีธนาคารของเราครับ อ่าตรงนี้ให้เขียนเป็นลายมือชื่อนะครับเขียนไปเลยว่าชื่ออะไร อ่าเช่นเช่นอ่าเดี๋ยวผมจะพิมพ์ดีกว่านะแต่ความจริงให้เขียนด้วยมือนะครับอันนี้ผมจะพิมพ์ให้ดูเพราะว่า ผมทำให้ดูในคอมเนาะแต่ให้เขียนลายมือชื่อนะครับให้ปริ้นออกมาแล้วค่อยเขียน ใช้ปากกาเขียนดินสอเขียนก็ได้ครับ อ่า อ่าสมมติชื่อผมแล้วกันชื่อจริงนะครับอ่าอันนี้ต้องให้ตรงแบบที่ผมบอกนะครับ อ่าอย่าลืมนะครับให้ให้ใช้มือเขียนนะครับไม่ได้ใช้เขียนแบบผมนะ ถ้าเขียนแบบผมไปนี้ไม่ผ่านนะครับโดน ไม่สามารถรับเงินได้นะฮะ อ่าตรงนี้เขียนไปสักหน่อยสมมติเพศชายแล้วกัน อ่าเบอร์โทร อ่าสมมติเบอร์โทรเบอร์โทรนะฮะสมมติเบอร์โทร อ่าสมมติเบอร์โทรผม <coughs> โทษนะครับ ส่วนรหัส ที่ขึ้นใน รหัสที่ปรากฏในแอปพลิเคชัน Real MLM อ่ะก็ให้เราเข้าไปดูนะครับ ก็คือรหัสสปอนเซอร์ของเรานั่นเอง ก็คือเวลาเราจะให้ใครมา เราจะหาสายงานเนี่ย เราก็ต้องให้รหัสเขากรอก ก็คือรหัสสปอนเซอร์ของเราให้ผู้นั้นคนนั้นกรอก แล้วเขาก็จะมาเป็นสายงานของเราอ่าสมมติผมจะ เขียนว่า A A B A D G P F A แล้วกันอ่ะสมมติสมมติไม่รู้รหัสใครเหมือนกัน น่าจะยังไม่มี อ่าส่วนมากมักจะลงท้ายด้วย G P F A นะครับ ถ้าใครทำรุ่นนี้ อ่าบัตรประชาชนก็ เลขของจริงกันฮะที่ตรงกับในบัตรประชาชนนะครับ เพราะว่าเขาได้เช็คว่าเรามีตัวตนจริงไหมครับในการรับเงินเนี่ย อ่าไม่ใช่หุ่นยนต์โดน อ่า <coughs> โดน เพื่อมาปั๊ม อ่าของใครบ้างไม่รู้นะครับ ถ้าเป็นตรงก็ของใครโทษด้วยนะฮะ <laughs> ก็เดาๆสิบสามหลัก อ่าเวลาเขียนอย่าลืมนะ ใช้ลายมือชื่อเขียนนะครับ อ่าตรงนี้ก็ต้องเขียนว่าอะไรครับอ่าเป็นลายมือชื่อของเราละ ตรงนี้ต้องให้ตรงกับ อ่าเขียนไป อ่าให้ตรงนะครับ วันที่ก็ วันนี้เลยนะครับ อ่าประมาณนี้ก็ได้ครับ ไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก อ่าโอเคเนาะแค่นี้ก็ไม่มีปัญหานะครับ อ่าอย่าลืมนะ ย้ำหลายรอบแล้วใช้เอามือเขียนนะครับปริ้นออกมาก่อนอ่าส่วนบัตรประชาชนเนี่ย อ่าเรามาดูบัตรประชาชนกันเลย อ่าบัตรประชาชนเนี่ยเราไปถ่ายเอกสารมาหน้านี้หน้าเดียวก็ได้ครับหน้าเดียวอ่าแล้วมาถึงก็ ขีดอ่าขีดไปอ่าแล้วก็ขีด อ่าอ่าตรงนี้ให้เราเขียนว่า อ่า ใช้ อ่าเขียนเลยนะเอามือเขียนเลยนะเขียนทับไปเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเขียนให้ดู อ่าตอนแรกอาจจะยุ่งยากซับซ้อนสักนิดนึง อ่าตรงเนี้ย <coughs> เอาตรงเนี้ยที่ผมเขียนนะใช้ในการรับเงินจาก Real MLM เท่านั้นครับ เขียนค่อมทับ ทับบัตรประชาชนของเราไปเลยนะครับ เขียนเฉียงๆใต้เส้นเนี้ยครับ เพื่อไม่ให้เขาไปทำธุรกรรมอื่นๆได้ฮะถ้าเขียนไปไม่มีปัญหาแน่นอนครับ อ่าเป็นผลประโยชน์ต่อตัวเราด้วยครับ เขียนทับไปเลยนะ เขียนว่าใช้ในการรับเงินจาก Real MLM เท่านั้นครับ อ่าแต่ผมขี้เกียจพิมพ์ขี้เกียจเขียนมันเขียนไม่ค่อยดี ใช้ในการรับเงินอ่าสมมติครบแล้วแล้วกันอ่ะ แล้วเขียนว่า อืม สำเนาถูกต้องอ่าสำเนาถูกต้องด้านล่างก็ได้ครับอ่าพิมพ์ดีกว่า แต่ห้ามพิมพ์นะต้องเขียนเองนะ อ่าประมาณนี้ครับ อ่า อ่าโอเคครับ ชื่อคำว่าชื่อตรงนี้ก็ต้องตรงกับ ตรงลายมือชื่อที่เราได้เซ็นตรงนี้นะครับ <coughs> นะฮะ ชื่อสองตรงเนี้ยครับ อ่าชื่อตรงเนี้ยต้องตรงกับตรงนี้นะครับอ่าแค่นี้ส่งเอกสารสองอัน ทั้งหมดเนี่ยจะมีสามแผ่นครับ ก็คือ หนึ่ง สองและสามครับเนี่ยหนึ่ง สองและสามอ่าเป็นการอันเสร็จสมบูรณ์นะฮะ <coughs> อ่าก็แค่นี้ครับอ่าส่วนอีกเดี๋ยวผมจะฝากอีกเรื่องนึงก็คือ ให้เพื่อนๆครับ เตรียมกระดาษแผ่นหนึ่งฮะแผ่นประมาณนี้ก็ได้ครับอ่านี่แค่นี้ครับ อ่าแล้วก็เขียนชื่อ upline ของเราครับ เช่น อ่าก็คือชื่อ upline คนที่เราใส่รหัสสปอนเซอร์เขาไปนั่นเอง ถ้าใครไม่รู้เนี่ย อ่าเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ใต้เว็บเลย ให้เข้าเข้ารหัสเราแล้วก็ไปเช็คว่าเขาคือใคร ส่วนคนที่จำได้ก็เขียนได้เลยนะ แต่ส่วนมากถ้าใครเข้ากลุ่มแล้วก็จะรู้ว่าใครอ่าสมมติ เขาคือคนนี้ อ่า ชื่ออ่าเราเขียนไปด้วยว่า ชื่อนามสกุลเขาสักหน่อยว่าเป็นอ่า อ่า อ่าคุณ อ่า อ่าแค่นี้ก็ได้ อ่ารหัสสปอนเซอร์ปุ๊บแล้วก็ เวลาส่งแล้วก็ใส่ไปทั้งหนึ่งสองสามมาก็จะมีแผ่นเล็กอีกแผ่นเพิ่มมาเป็นสี่แผ่นเนาะแค่นี้นะครับก็ไม่มีปัญหาเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับการส่งเอกสารต้องส่งให้เรียบร้อยนะครับย้ำนะครับปริ้นมาแผ่นสองแผ่นนะปริ้นออกมาแล้วเขียนนะฮะห้ามพิมพ์นะครับเด็ดขาด อ่าส่วนบัตรประชาชนเนี่ย <coughs> ให้เราขีดคอมแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เขียนทับไปเลยนะครับว่าใช้ในการรับเงินจาก Real MLM เท่านั้นนะครับเพื่อป้องกันการทำธุรกรรมอย่างอื่นฮะและเขียนว่าสำเนาถูกต้องครับเซ็นให้ตรงฮะชื่อให้ตรงนะครับผมอ่ะแล้วก็รหัส upline เนี่ยเช็คได้นะครับ อ่าโอเคครับก็ขอจบการส่งเอกสารแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ให้เพื่อนๆไปทำกันให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าตอนรับเงินเนี่ยจะมีผล อย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ส่งนะก็จะไม่ได้รับเงินนะฮะ ก็ถ้าใครทำมีสัก ห้าพัน คอยก็ส่งได้แล้วนะครับหรือว่า สองพัน ก็ส่งได้ครับ พันหนึ่งก็ส่งได้แล้วครับ ก็อยากให้ทำติดติดต่อ upline ท่านครับ แล้วก็ขยายสายงานต่อไปครับ เพราะว่าแอปนี้ผมก็เห็นโอกาสในอนาคตแล้วว่าจะไปได้อีกไกลครับ แล้วก็ มาอยู่ด้วยกันนะครับ ผมก็จะดูแลทุกคนให้ดีที่สุดนะครับ ก็ ให้หารายได้กันเล็กๆน้อยๆครับ คิดว่าเป็นรายได้เสริมใช้เวลาว่างๆมาทำครับ ก็ วันนี้ผมก็ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกด Subscribe Channel ของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็สวัสดีครับ